สวัสดีครับ ผมออฟจาก เอส พี เค Music มุกดาหารนะครับ วันนี้เราจะมาดูพินงาน คัสตอมนะครับ เป็นงาน handmade ที่ทำโดยเนื้องานปราณีตนะครับนะจะเป็นพิณออกทรงใบโพนะครับ ค่อนข้างที่จะ ทรง เรียกว่ายังยึดถือเอกลักษณ์ความเป็นอีสาน ความเป็นความเป็นพื้นบ้านโบราณนะครับทรงใบโพนะครับ เรายัง วัสดุที่ใช้นะครับ ก็คงจะเป็นไม้เหมือนเดิมนะครับ ไม้ที่ให้เสียงอุ่น แล้วก็ให้เสียงกังวานหวานก็คือไม้ขนุนนะครับ เป็นไม้ขนุนเขาเรียกว่าไม้ขนุนแก่นใหญ่ต้นใหญ่ ไม้ขนุนร้อยปีนะครับนะทั้งหน้าและหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นไม้ขนุนช่วงที่เป็นแก่นกลาง เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงไม้ขนุนที่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับนะ เรื่องของสีเราก็จะพยายามให้สีคงความเป็นธรรมชาตินะครับ จะเป็นสีเนื้อไม้โดยเฉพาะนะครับ เราจะไม่เน้นให้ลงสีที่ออกสวยงามเพื่อ สีเนี่ยจะไปทำให้เสียงของเนื้อไม้เปลี่ยนนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะเป็นสีไม้ธรรมชาติ แล้วก็เคลือบแลกเกอร์ให้ดูสวยงามนะครับอ่ะ อ่ะมาดูส่วนของคอนะครับอ่ะคอก็เป็นคอระดับมาตรฐานที่เราใช้ทำกีตาร์อ่าเป็นคอจากต่างประเทศนะครับนะตอนนี้คอเป็นไม้เมเปิลนะครับนะส่วนลูกบิดก็จะ เป็นลูกบิดที่ออกความทันสมัยนะครับ ถ้าเป็นลูกบิดแบบสมัยโบราณก็ จะมีปัญหาเรื่องสายเพี้ยนลูกบิดหักนะครับ ส่วนตัวนี้อ่าตัวนี้แน่นอนครับลูกบิดมาตรฐานนะครับอ่าดูรูปรูปทรงนะครับ ส่วนไม้หน้านะครับ ไม้หน้าไม้ fingerboard เป็นไม้แต้นะครับ ไม้เนื้อแข็งอ่าอันนี้เป็นไม้สีแท้ๆนะครับนะให้ความสวยงามแล้วก็เนื้อแข็งนะครับ ดูสวยงามนะครับ คงความเป็นธรรมชาติไว้นะครับนะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่มีตัวยึดของสายสะพายให้นะครับ อันนี้สวยงามนะครับ ดูเนื้องานของไม้เมเปิลนะครับ ดูช่วงคอนะครับ แล้วก็จะมีสกรูตัวนี้สามตัวใหญ่นะครับ ที่ยึดด้านหลังระหว่างช่วงคอกับตัว body ตัวนี้รับรองว่าแข็งแรงทนทานใช้งานยาวๆเป็นสิบปีนะครับ อ่ะรูปลักษณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของ เสียงจะออกมาประมาณไหนนะครับอ่าสูงเสียงไม้ขนุนเก่าๆโบราณโบราณนะครับพิณจะให้ความเสียงเป็นโบราณมากนะครับอ่าลองฟังดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เสียงเป็นเพลงช้าๆนะครับ อุ่นๆหวานๆนะครับ อ่ะนี่ครับพิณสวยๆเสียงสวยๆนะครับ ให้เสียงหวานกังวานนุ่มลึกนะครับ ยังคงความเป็นธรรมชาติคงความเป็นอีสานของนักดนตรีวัฒนธรรมบ้านเรานะครับ นะก็จะเป็นงานที่สั่งทำนะครับ สั่งทำใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เป็นงาน handmade นะครับ